สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก็คือการที่นำเส้นใหญ่ไปคั่วกับไก่ค่ะ แล้วก็คั่วในกระทะให้มีกลิ่นหอมค่ะ จะออกแห้งๆหน่อยค่ะ เวลากินก็จะกินกับซอสพริกหรือว่าเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ก็จะมีเนื้ออกไก่หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำไม่เอาหนังนะคะ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ ปลาหมึกกรอบ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามตลาดหรือว่าในห้างทั่วไปก็มีขายค่ะ พริกไทยป่น เกลือป่น ซอสพริก ตั้งฉ่ายที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันค่ะ ตามตลาดก็มีนะคะ ในห้างก็มี น้ำตาลทราย กระเทียมสับ ไข่ไก่สองฟอง แครอทหั่นเต๋า ผักคะน้า หรือจะใช้เป็นผักกาดหอมก็ได้นะคะ โดยทั่วไปก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราก็จะเห็นใช้เป็นผักกาดหอม วันนี้เราใช้เป็นคะน้านะคะ หรือว่าจะใช้ผักอะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะอันนี้เราก็ฉีกเป็นเส้นๆไว้แล้วนะคะ ตอนที่ซื้อมามันจะติดกันเป็นก้อนเนาะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยยีๆ แล้วก็ฉีกออกเป็นเส้นๆค่ะ เตรียมไว้ก่อนเลย มีน้ำมันพืช น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือ ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักเนื้ออกไก่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เนื้ออกไก่นุ่มแล้วก็มีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ เราจะใช้ไข่ขาวในการหมักนะคะ ตักไข่ขาวนิดนึงค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ เกลือป่นค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวจะวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็หมักไว้อย่างน้อยประมาณสิบนาทีนะคะ หรือถ้ามีเวลานะคะ ก็หมักไว้ค้างคืนได้เลย ยิ่งนานจะยิ่งนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ก็จะมีรสชาติดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ ระหว่างที่เราเจียวกระเทียมนะคะ เราก็ต้องหมั่นคนไปด้วยค่ะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมดีค่ะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เนื้อไก่สุกดีค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ ช่วยกระจายเนื้อไก่ให้ทั่วๆกระทะค่ะ จะได้สุกสม่ำเสมอกัน ตอนแรกเนื้อไก่จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่พอสุกก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะใกล้สุกแล้ว พอเนื้อไก่ใกล้สุกแบบนี้นะคะ ใส่ปลาหมึกกรอบลงไปเลยค่ะ ผัดให้ทั่วๆค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกดีก่อนนะคะ ทีนี้ใส่ตั้งฉ่ายลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตั้งฉ่ายก็จะมีรสเค็มๆหอมๆนะคะ ทีนี้ใส่แครอทลงไปผัดเลยค่ะ แครอทนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ ทีนี้เขี่ยไปด้านข้างค่ะ ใส่เส้นใหญ่ลงไปค่ะ ทีนี้เร่งไฟแรงด้วยนะคะ เวลาผัดเส้นใหญ่ต้องผัดไฟแรงๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวถึงจะหอมแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็จะกดๆให้โดนกระทะนิดนึงค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ กดให้เส้นใหญ่โดนกระทะค่ะ ให้นาบโดนกระทะแบบนี้ค่ะ นี่ พอเส้นใหญ่โดนน้ำมันนะคะ ก็จะนิ่ม แล้วก็มีมันออกมานิดๆนะคะ เห็นไหมจะเห็นว่าเปลี่ยนสีนิดๆนะคะ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อืม สีสวยเลย สึกไฟจะแรงไปลดไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยวผัดไม่ทัน อ่ะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสค่ะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสปรุงรสค่ะ เห็นไหมสีสวยไหม ถ้าเส้นนิ่มดีแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้ว ทีนี้อยากให้แห้งแค่ไหนเราก็ผัดดูค่ะ ถ้าอยากให้แห้งมากๆเราก็ใช้เวลาผัดนานหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าผัดนานไปมันก็จะเละนะคะ ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เราใช้เป็นผักคะน้านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ไปเลย ทำกินเองค่ะ ไม่ต้องห่วง คลุกเคล้าให้พอเข้ากัน ให้ผักพอสลดนะคะ สุดจะคล้ายๆผัดซีอิ๊วแล้วใช่ไหม ถ้าใส่ซีอิ๊วดำก็ใช่เลยนะเนี่ย พอผักสลดแบบนี้ค่ะ เราก็จะเขี่ยทุกอย่างค่ะ ไปด้านข้าง เขี่ยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต่อยไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่เราใส่ถ้วยไว้เนี่ยค่ะ เทลงไปเลย ใช้ตะหลิวค่ะ ยีไข่นิดนึง พยายามเขี่ยไข่ให้ไปที่ก้นกระทะเยอะที่สุดค่ะ ดันไป ยีไข่แบบนี้ค่ะ ให้พอข้นๆ พอไข่ข้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นค่ะ ลงมาทับไข่แบบนี้ค่ะ นี่ แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ลองชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงให้รสตามชอบ นี่จะเห็นว่าไข่เป็นแผ่นแบบนี้ นี่แหละ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ จัดใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสพริก หรือว่าจะปรุงรสเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ถั่วลิสง น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันค่ะ อืม ปลาหมึกกรอบมันจะหนึบๆนะคะ เวลากิน เติมพริกป่นได้นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ด พอใส่คะน้าแล้วมันจะเหมือนผัดซีอิ๊วนะคะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ก็จะหอมเส้นใหญ่ที่นำไปคั่วกับกระทะนะคะ แล้วก็เครื่องผัดที่เรานำไปคั่วกับกระทะก่อนก่อนที่จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เวลาที่กินพร้อมๆกันแล้วนะคะ รสชาติก็จะอร่อยลงตัวค่ะ ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบนี้ค่ะ ต้องลองทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ